ครับก็ขอสวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้คุณครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์นะครับระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามเล่มที่สองครับวันนี้เราอยู่ในเรื่องของการวัดปริมาตรอยู่นะครับวันนี้ขึ้นในหัวข้อ สิบเอ็ดจุดสาม ครับการเลือกเครื่องตวงที่เหมาะสม มาดูข้อที่หนึ่งเลยนะครับ การเลือกเครื่องตวงที่เหมาะสมนะครับให้นักเรียนเลือกเครื่องตวงที่เหมาะสมโดยสามารถตอบได้มากกว่าหนึ่งข้อนะครับก็จะมีอันแรกนะครับจะเป็นถ้วยตวงนะครับขนาดหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับตัวนี้ก็คือปริมาตรนะครับไม่ควรที่จะเกินหนึ่งร้อยมิลลิลิตร อันที่สองนะครับอันนี้เป็นกระบอกตวงขนาดยี่สิบห้ามิลลิลิตรนะครับลิมิตเต็มที่นะครับก็ไม่ควรที่จะเกินยี่สิบห้ามิลลิลิตร แล้วก็อันที่สามครับถ้วยตวงขนาดหนึ่งลิตรครับหนึ่งลิตรหรือว่า หนึ่งพัน มิลลิลิตรนั่นเอง แล้วก็อันที่สี่ครับเป็นกระบอกตวงขนาดห้าร้อยมิลลิลิตรซึ่ง เราจะเลือกใช้การตวงแบบใดนะครับก็เลือกให้เหมาะสมนะครับโดยมีวิธีการก็คือ เอ่อไม่ให้เกินนะครับอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการตวงแต่ก็ต้องไม่ใช่ว่า ใหญ่จนเกินไปแบบนี้เนาะ ข้อที่หนึ่งน้ำส้มปริมาตรหนึ่งร้อยเจ็ดสิบมิลลิลิตรครับน้ำส้มปริมาตรหนึ่งร้อยเจ็ดสิบมิลลิลิตรซึ่งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบก็มันจะเกินหนึ่งร้อยมิลลิลิตรไปแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นตัวแรกนะครับก็ไม่ควรที่จะเอานะครับไม่ควรที่จะเอาตัวถ้วยตวงขนาดหนึ่ง หนึ่งร้อย ถ้า แต่ถ้าไปเอา ถ้วยตวงขนาดหนึ่งลิตรเลยมันก็จะใหญ่เกินไปนะครับเพราะฉะนั้น เราควรที่จะเลือกกระบอกตวงนะครับขนาดห้าร้อยมิลลิลิตรนั่นเอง เลือกใช้ กระบอกตวงครับ กระบอกตวง ขนาดห้าร้อย มิลลิลิตรนะครับ ต่อไปครับน้ำโอเลี้ยงครับปริมาตรแปดร้อยมิลลิลิตรแปดร้อยมิลลิลิตรถ้าเราเลือกกระบอกตวงห้าร้อยก็ ไม่พอเนาะ ก็ควรที่จะเอาเป็นถ้วยตวงเลยนะครับถ้วยตวงขนาดหนึ่งลิตรไปเลย ถ้วยตวง ขนาดหนึ่งลิตรครับ น้ำชาครับปริมาตรสี่ร้อยยี่สิบมิลลิลิตรสี่ร้อยยี่สิบก็ไม่เกินห้าร้อยนะครับเราเลือกเป็น กระบอกตวงขนาดห้าร้อยนะครับ กระบอกตวง ขนาด ห้าร้อยมิลลิลิตรครับ ข้อที่สี่ครับน้ำเปล่าปริมาตรเจ็ดสิบแปดมิลลิลิตรอ่าถ้าเจ็ดสิบแปดมิลลิลิตร ก็เราก็ลดขนาดลงมานะครับเหลือสัก ถ้วยตวงขนาดหนึ่งร้อยก็ได้นะครับ ถ้วยตวง ขนาด <coughs> หนึ่งร้อยมิลลิลิตรครับ ต่อไปน้ำมะนาวนะครับสี่สิบมิลลิลิตรอันนี้เล็กนิดเดียวนะครับเรา เลือกเป็นถ้วยตวงขนาดหนึ่งร้อยก็ได้นะครับ ถ้วยตวง ขนาดหนึ่งร้อยมิลลิลิตรครับ ต่อไปน้ำขิงครับสามร้อยห้าสิบลิตร สามร้อยห้าสิบลิตรเลย ตัวนี้ต้องใช้เป็นถ้วยตวงขนาดหนึ่งลิตรเลยนะครับ ถ้วยตวง ขนาด หนึ่งลิตรนะครับ ข้อที่เจ็ดครับน้ำมะพร้าวสองร้อยมิลลิลิตรสองร้อยมิลลิลิตร อันนี้ เราเลือกเป็นกระบอกตวงได้นะครับ กระบอกตวง ขนาดห้าร้อยมิลลิลิตรหรือเราจะเอา ถ้วยตวงขนาดหนึ่งร้อยก็ได้นะครับก็จะได้ใช้สองครั้ง น้ำเชื่อมครับ ยี่สิบห้ามิลลิลิตรน้ำเชื่อมยี่สิบห้ามิลลิลิตรคุณครูเลือกเป็น กระบอกตวงขนาดยี่สิบห้ามิลลิลิตรเลยพอดีเลยนะครับ กระบอกตวง ขนาด ยี่สิบห้า มิลลิลิตรครับ โอเค ต่อไปดู ข้อที่สองครับให้นักเรียนเลือกหน่วยปริมาตรที่เหมาะสมครับก็จะมีอยู่สองหน่วยด้วยกันคือลิตรนะครับหนึ่งลิตร เท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตรนะครับจำไว้นะอย่าลืมเนาะเพราะฉะนั้นหน่วยลิตรนะครับจะใหญ่กว่าหน่วยมิลลิลิตรครับ เราจะเลือกใช้หน่วยก็ต้องดู วัตถุที่เราจะจะใช้หน่วยจะเติมหน่วยด้วยนะ น้ำชาเต็มเหยือกครับมีปริมาตรหกร้อยโอ้ถ้าบอกหกร้อยลิตรนี่เยอะเกินไปเนาะตัวนี้ต้องควรใช้เป็น มิลลิลิตร น้ำผึ้งในเครื่องดื่มครับมีปริมาตรสิบอะไร น้ำผึ้งในเครื่องดื่ม ถ้าสิบลิตรมันก็เยอะเกินไปเนาะอันนี้ใช้เป็นมิลลิลิตรครับ น้ำปลาในถ้วยครับ น้ำปลาในถ้วย คือถ้วยมัน มันไม่ได้ใหญ่มาก นึกออกไหม ก็เป็นมิลลิลิตรครับ มิลลิลิตร น้ำยาล้างจานครับ ในขวด ในขวดนะครับ ก็มีอยู่ สาม อะไร ถ้า สาม มิลลิลิตร มันจะ มันจะน้อยเกินไปเนาะ อันนี้ก็คือ สาม ลิตร แป้งข้าวเจ้าครับ ทำขนมมีปริมาตรอยู่ ห้า อันนี้ก็ ห้า ลิตร นี้ได้ น้ำเต็มโอ่งครับ ปริมาตร สี่หมื่นสองพัน อะไร ถ้าบอกว่าเป็นลิตรนี่โหเยอะมากในโอ่งมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเนาะ แล้วก็ สี่หมื่นสองพัน มิลลิลิตร นะครับ มิลลิลิตร หรือ สี่หมื่นสองพัน ก็ ประมาณ สี่สิบสอง ลิตร นะครับ น้ำมะพร้าวครับ หนึ่งผลมีปริมาตร สองร้อยยี่สิบ อะไรครับ มิลลิลิตร เก่งมาก มิลลิลิตร น้ำเต้าหู้ครับ เต็มหม้อครับ มีปริมาตรอยู่ หก อะไร อันนี้คือเต็มหม้อเลยนะ มันก็เป็นลิตรนะครับ น้ำส้มในขวดมีปริมาตร สอง อะไร หนึ่งขวดอะ สอง มิลลิลิตร มันก็จะเล็กไปเนาะ สอง ลิตรนะครับ น้ำแอปเปิลในขวดครับ มีปริมาตร สองร้อยยี่สิบห้า อ่า อันนี้เอามิลลิลิตรได้ มิลลิลิตรนะครับ ต่อไป ดู แบบฝึกหัดที่ สิบเอ็ดจุดสี่ ครับ การคาดคะเนปริมาตรและความจุที่เป็นลิตรนะครับ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ ปริมาตรของน้ำแดงในภาชนะต่างๆ โดยคาดคะเน จากปริมาตรของน้ำแดงในภาชนะทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ที่เราทราบคือเรา เอ่อ A เนี่ยกระป๋องไม่รู้ B ไม่รู้ C ไม่รู้ D ไม่รู้ แต่ตัวที่เรารู้คือตัวนี้นะครับ คือขวดเนี้ย มีปริมาตรอยู่ หนึ่ง ลิตร แสดงว่า B ก็ต้องเป็นยังไงครับ น้อยกว่าเนาะ น้อยกว่าเนาะ น้อยกว่า หนึ่ง ลิตรนะครับ อันช่องนี้ก็จะน้อยกว่า มีค่าน้อยกว่าลงมา ส่วน C นะครับ ก็จะมีค่ามากกว่า มากกว่าขึ้นไปแบบนี้นั่นเอง อ่า นั่นก็คือ D จะ ใหญ่ที่สุด เรามาดูครับ อันแรก สอง ลิตร อะไรน่าจะเป็น สอง ลิตร C ไหม B A กับ B นี่ไม่ใช่แน่นอนนะครับ ถ้าจากการคาดคะเน D ก็จะเยอะเกินไปนะครับ เพราะว่า สอง ลิตรก็เป็น สอง เท่าของ ของสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก็น่าจะเป็น C นะครับ สอง ลิตร C ต่อไป หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นี่คือยังไม่ถึงลิตรเลยนะ แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร คือ ประมาณ ศูนย์ จุดหารพันนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ลิตร B ก็ไม่น่าจะจะจะอ่า ไม่น่าจะเล็กขนาดนั้นนะครับวันหนึ่งร้อยห้าสิบน่าจะเป็น A นะครับ ต่อไป ห้าร้อย มิลลิลิตรครับ ห้าร้อย มิลลิลิตร ก็คือน้อยกว่า หนึ่ง ลิตรเนาะ น้อยกว่าอยู่ครึ่งหนึ่งก็เป็น B นะครับนี้ สาม ลิตรครับ สาม ลิตรนี้น่าจะเป็น D แล้วล่ะนะครับ ตัวอื่นจับคู่มาหมดแล้ว เหลือ D โอเค ต่อไปครับดูข้อที่สอง ให้นักเรียนคาดคะเนความจุของภาชนะต่อไปนี้ เป็นลิตรนะครับ มาดูภาชนะ A ก่อน A ก็ ประมาณนี้นะครับ B อยู่ประมาณนี้ C แล้วก็ D คือไล่เลี่ยเฉลี่ยคือความสูงประมาณเท่าๆกัน แต่ปริมาตรของขวดเนี่ยมันต่างกัน นะครับ ซึ่ง เขาไม่ได้ให้ หน่วยอะไรมาเป็นเกณฑ์เลย เพราะฉะนั้นเราต้อง ประมาณเอาเนาะ ภาชนะ A ภาชนะ A คือตัวนี้นะครับ มีน้ำอยู่ สิบ ลิตร อ๋อ คือ A เนี่ยมีน้ำอยู่ สิบ ลิตร แสดงว่า ความจุของถังเนี่ย ก็น่าจะขึ้นไปเป็น สอง เท่าเนาะ สิบ ลิตรนี่อยู่ครึ่งถังละ แสดงว่าถังนี้น่าจะจุอยู่ที่ ประมาณ ยี่สิบ ลิตรครับ สอง เท่า ไป B ครับ B อยู่ที่ สอง ลิตรครับ อันนี้ สอง ลิตร สอง ลิตรเนี่ย น่าจะเป็น หนึ่งในสาม นะครับ ประมาณ หนึ่งในสาม นะ ถ้า หนึ่งในสาม ก็ สาม สอง ก็น่าจะประมาณ หก ลิตรกว่าๆนะครับ เอาคุณครูปัดไปประมาณ เจ็ด เลยนะครับ เจ็ด ลิตรได้ <coughs> C นะครับ ภาชนะของ C ตัวนี้เขาบอกว่า C มีน้ำอยู่ หนึ่ง ลิตร อันนี้ หนึ่ง ลิตร ถ้าให้คุณครูตัดเป็นเศษส่วนเนาะ น่าจะประมาณ หนึ่งในสี่ นะครับ ตัวนี้ หนึ่งในสี่ เพราะฉะนั้นถ้าเต็มขวด ก็น่าจะประมาณเอา สี่คูณหนึ่งเลย ก็คือ สี่ ลิตร ประมาณนี้ คำตอบ ได้หลากหลายนะ นักเรียนอาจจะบอกว่า ห้า ก็ได้ คือขอแค่ไม่ ไม่ห่างจากนี้มากนะครับ D ครับ มีน้ำอยู่ ห้าร้อย มิลลิลิตร ห้าร้อย มิลลิลิตร แสดงว่าอันนี้ครึ่งหนึ่ง คือประมาณ หนึ่งส่วนสอง แล้ว คือครึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้า ถ้าเต็มก็ ถ้าเต็มก็น่าจะเป็น สอง เนาะ อ่ะ ครึ่งหนึ่งคือ ห้าร้อย มันถ้าเต็มก็น่าจะประมาณ หนึ่ง หนึ่ง ลิตรนะครับ หนึ่ง ลิตร โอเค อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับในการทำ แบบฝึกหัดนะครับในเรื่องของความจุ ในเรื่องของการคาดคะเนนะครับ แล้วก็การใส่หน่วยเป็นลิตรเป็นมิลลิลิตร นักเรียนก็ไปฝึกทำให้มันคล่องก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอเฉลยเอาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ